โอ้โหเกือบตายเกือบตาย
เออ เออเออเออ
โอ้ย โอ้โหโอ้โหที่นี่ที่ไหนครับเนี่ยที่ไหนโอ้ยใจเย็น
เออ เออ
เฮ้ยได้จะ
โอ้
ตายแล้วตายแล้ว
จัด
มือมันลุมอ่ะไอ้นี่พวกนี้มันลุมว่ะ
ตายแล้วตายแล้ว
นี่มันลุมกูไม่ได้เดิน
ลุมอะไร
ลุงอะไร
เลย โอ้โหนี่มันไม่ใช่ระเบิดแล้วไอ้เหี้ยมันนิวเคลียร์ช็อต
ไม่มีหลุมไม่ทำว่าหลุม
โอ้โหไม่
ลุงอะไรผม
โอ้โห
รอบระเบิดชิบหายเลยนะเว้ย
พวกผมวิ่งหลบกันอยู่
โอ
เออ
พวกผม้วิ่งหลบกันจะตายเมื่อกี้
ไอสัตว์เอ้ย สามคนปามามุมเดียวโอ้โห triangle อ่ะแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมาเล่นอีเวนต์สนุกสนุกขำๆกติกาที่คิดกันขึ้นมาเองแก้เบื่อนะครับวันนี้เรามีกัน6คนเราจะใช้ระเบิดคนละ50ลูกใช้ DX คนละ10แล้วอยู่แค่ในนี้ปาใส่กันใครตายก่อนแพ้ออกแพ้ออกห้ามออกจากในนี้นะครับผมระเบิด50ลูกใช้หมด50ลูกแพ้ใช้ DX หมด10อันก็หมดเลยโอเคเล่นไปรอบไปรอบใครอยู่เหลือรอดเป็นคนสุดท้ายชนะไป5 4 3เอ้ยอย่าลืมบอกไปทำ damage ใส่กันได้แค่ระเบิดเท่านั้นห้ามยิงห้ามต่อยห้ามทำอะไรทั้งนั้น
ต่อยไม่ได้อยู่แล้วล่ะ
ระเบิดหมดเท่ากับแพ้ออกเลย5 4 3 2 1ไป นี่ไง <laughs> เฮ้ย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 มันมีคนปาดักอุ้ย
เฮ้ยได้มาแล้วหนึ่งศพ
เอาตายหนึ่งศพโอ้ต่อหน้าต่อตาว้า
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยใจเย็น
เอ้ยหลบหลบ
ใจเย็นใจเย็นเชี่ย
หลบแล้วกู
เชี่ยกูตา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 ยแน่กูตายแน่กู
โอ้โห โอ้โห
หลบเขาเรียกว่าสเต็
ตายแน่ กูตายแน่
ปจุ๊จุ๊
เรียบร้อยเรียบร้อย
เอามีคนตาย
หนึ่งสองโอ้
อ่ะเรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยมีคนตาย
นี่
เรียบร้อย
ไง
เรียบร้อย
เฮ้ยเหลือมะเขือกระแซมหนึ่งหนึ่งเดี๋ยว หยุดก่อนเดี๋ยวผมจะเข้ามาดู
เดี๋ยวก่อนโอเคแล้วเราหยุดก่อนเราหยุดก่อน
โอ้ยว่าเขือมันจะตายอยู่แล้ว
โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เหลือ1-1ครับในยกแรกแซมดอสันกับมะเขือเอ็กดวลกัน1-1คนที่อยู่ข้างบนก็คือคนดูนะตายหมดแล้วไอ้คน
เราจะเดิน เฮ้ยสัตว์สวะขึ้นมาเร็ว
ไอ้ อ่ะ
ไอ้ที่มันวิ่งไม่ขึ้น
5 4 3 2 1ลุยเอาปาใครตายก่อนคนนั้นชนะตอนนี้นะครับแซมดอสัน
ไอ้เอ้ย
อุ้ย
ง้างไปแล้วเซนระเบิดฝั่งซ้ายและง้างไปที่ฝั่งซ้ายปาเข้าไปฮะนับเวลา
ไอ้เอ้ย
เรียบร้อย
ด้วยมะเขือตอนนี้เลื่อนเหลืออยู่ครึ่งหลอดกับ DX
อ้าวโว้ย
น่าจะเหลือไม่มากแล้วครับแซมดอสันตอนนี้ได้เปรียบอย่างยิ่ง
หมดแล้วโอ้ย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 
โอ้โหโอ้โหโดนแน่ตอนนี้ไม่ใช่โดนคนเล่นนะไอ้เหี้ยคนดูเนี่ยโดนมะเขือปั๊มยานะครับ
โอ้ยโอ้ย เออ
มะเขือปั๊มยาเอ้ยมะเขือแม่งปั๊มมึงปาไปไหน
แล้วปากูแบบเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ใช่อันนั้นมาเล่นทานตะวันมันคนละคน
โอ้ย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 
ผิดคนผิดคน
ไอ้ระเบิดหมดไอ้ระเบิดหมด
ปาระเบิดขึ้นมา เนี่ย
นี่ไง
แล้วมะเขื
นี่ไง
แทนที่
กระแส
อมัน
ผมแพ้แล้วพี่ระเบิดหมด
แทนที่มันจะปาไปหาเขาโอ้ย
โอ้โห เรียบร้อยครับ
โอ้
โอ้ย โอ้ย
พี่ชายผมแพ้แล้วพี่ระเบิดผมหมดพี่
โอ้ ย
อ่ะเหรออ๋อโถ่
โอ้เรียบร้อยมะเขือระเบิดหมดครับผม
เฮ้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 
มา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 
และแล้วในยกแรกแซมดอสันชนะไป
มีระเบิดมา10 ลูกอะเฮียชนะถึงรอบนี้ก็เก่งแล้ว
โอเคครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่
มา
<laughs> ยกแรกมันจบเร็วไปหน่อยนะฮะเราก็เลยเปลี่ยนกติกานิดนึงเพื่อ nerf ความเร็วนิดนึงก็คือว่าเราจะยืนกันเป็นวงกลมแบบนี้นะครับแล้วก็หันหลังแล้วก็วิ่งไปนะครับเดี๋ยวผมจะเป็นคนนับ5 4 3 2 1ถ้าสิ้นสุดคำว่า1เนี่ยก็คือหันค่อยหันกลับมาปากันนะมันจะได้นานหน่อยแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคน
Reconnect reconnect
เออ reconnect เหมือนกัน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
reconnect
เออ
เรียบร้อย
เอ้า
อ้าวไอ้เหี้ยหลุดเลย
เซิร์ฟรีเซิร์ฟรีเซิร์ฟรี
อ้าวเซิร์ฟ
ทำไมเซิร์ฟมึงทำกับกูแบบนี้
หวยเอ้ ยคือแล้วมันเกิดที่เดิมปกติมันจะสุ่มเกิดข้างนอกเนี่ย
ไอ้ บอทยิงกู
ไอ
หมดไปอีกอะ
โดนกันทุกคน
โอ้โหแม่งอยู่เป็นฝูงเลยชิบหาย
ไอ้
ไอ้เหี้ยเน็ตผมเป็นเหี้ย
รีเซิร์ฟแล้วบอทยิงกูเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวออกแป๊บนึง มา รอบนี้หวังว่า จะไม่รีเซิร์ฟแล้วบอทไม่ยิงหัวนะ พร้อมแล้วก็หันหลังถ้าใครตายก็บอกว่าตายนะ
อ่า
แล้วก็หยุดเลยถ้ามีคนตายหนึ่งคนก็หยุดเลย5
ไป
4 3 2 1ไป5
ได้ไป
4 3 2 1เอามีคนตาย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 หยุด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 
อ้าว โอเคโอเคหยุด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 
หยุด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 
หยุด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 
โอ้ย
ไอ้เหี้ยกูตัดภาพมาอีกทีกูตาย
โอเค
ไอ้
แล้ว
เอ้ยเจนโดมันยังไม่ทำอะไรเลยตายห่าแล้วอ่ะ
กูกำลังจะดวลกับมะเขือเลย
เจโดแม่ง
ผมวิ่งไปโคตรไกลอ่ะแล้วตายแล้ว
ดีนะมะเขือ ดวงดีไปแล้ววันเนี้ยมีเสีย่งระฆัง
เจโด นี
ใช่หรือเปล่า
ไม่งั้นแล้วก็ น้องชาย
จ้ามันมีอีกลูกหนึ่งจะปาไปข้างหลังคุณเมื่อกี้เนี่ย
ฮะ โอ้โหงั้นแสดงว่า
คุณอ่ะดวงดี
ระฆังไม่ได้ช่วยมะเขือระฆังไม่ช่วยกู5
ช่วยกู
4 3 2 1 action อ่ะโอเคฮะคุณยัง
อะไรอ่ะ
จะไปไหนแล้ว
อ๋อ
กูนับเฉยๆนับว่าถ่ายแล้วนะ
อ๋อ อ๋อคุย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 
คุยกับคนตัดเขาจะรู้ว่าตัดตรงนี้ตัดตรงนี้โอเคฮะกูต้องต่อไหนวะโอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เรามาเหลือกัน4คนแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วก็หันหลังมา5
โอเคโอเค
4 3 2 1นี่1
เดี๋ยวได้รู้จักอันพริกเขือไหมวะ
2 3 4 นี่ไง
จริงได้เดี๋ยวได้รู้จัก
วิ่งก่อนกูอู้โอ้ยยัง 1
เดี๋ยวได้รู้จักจริง
2 3ฮึบโอ้โอ้โอ้เกือบตายเกือบตาย
เออ เออเออเออ
โอ้ย โอ้โหโอ้โหที่นี่ที่ไหนครับเนี่ยที่ไหนโอ้ยใจเย็น
เออ เออ
เฮ้
โอ้
ยไปเลยจะตัดแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
มือ
จะตัดแล้
ตายแล้วตายแล้ว
มันลุมอ่ะไอ้นี่พวกนี้มันลุมว่ะ
วจะตาย
นี่มันลุมกูไม่ได้เดิน
รู้อะไร
ลุม
พูดอะไร
เลย
อะไร
โอ้โหนี่มันไม่ใช่ระเบิดแล้วไอ้เหี้ยมันนิวเคลียร์ช็อต
ลุมอะไร
ไม่มีหลุมไม่ยอมว่าหลุม
โอ้โหไม่
ลุมอะไรผม
โอ้
รอบระเบิดชิบหายเลยนะเว้ย
พวกผมวิ่งหลบกันอยู่
โ
เออ
พวกผมวิ่งหลบกันจะตายเมื่อกี้
หไอสัตว์เอ้ย สามคนปามามุมเดียวโอ้โห triangle ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดเย็ดแค่
ไม่ผม ไม่เมื่อกี้ผม ก็โดดหลบเสาอยู่นะพี่แซม
เมื่อกี้ผมก็โดน
เออ
ขอไปเด่นหน่อย
ระเบิดผมก็ปั๊มยาด้วย
โอ้ปั๊มยา
ผมหลบนะผมหลบระเบิดมะเขือระเบิดพี่แมนนะหลบเยอะนะ
พี่แซมขอไป
โอ้
จริง
เด่นหน่อยเดี๋ยวพี่
เมื่อกี้นี่เดินแต่สนามบอล
นะ
ขอ
นะไม่
เอาเกียน
เด็กหน่อย
ได้สวนเลยอ่ะพูดตรงๆแบบนี้นี่ก็คือว่า
เอาเกียน
ผมเหลืออยู่
เสื้อนี่ไปใส่ไปงานไม่ได้เลยยับ
สองอัน
คุณผู้ชมครับผมมีเรื่องจะแจ้งคุณผู้ชมต้องได้รับทราบก็คือว่า
เลยเจ็บ
นี่
ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ครับ <laughs> ping ประมาณ800 <laughs> คุณเห็นคนเดิน moonwalk ไหมครับ
ไอ้
แล้วประเด็นคือ
ตอนแรกก็ไม่เท่าไหร่
เอ้ย
เราเหลือ 3 คนกลับตัวก็ไม่ได้จะไป
ไอ้พี่แมน
ไอ้ข้างหลังแม่งลอยกลางอากาศไปแล้วอ่ะ จะทำยังไงดีวะเนี่ย
เอ้ยพี่แมนแม่งมีท่านป่ะ
นี่คุณผู้ชม
จะต้องบินออกจากเซิร์ฟเลย
เราจะได้เห็นคนวิทยายุทธไงคนเก่งจริงอ่ะไม่ว่าจะยังไงมันก็ต้องเล่นได้คุณผู้ชม
ประเด็นคือตายไม่รู้ตัวด้วย
ภาพมีค่าวะ
อ่า
มา
ฮะ
เอา
ไม่มี
เออ reconnect เออ reconnect
ยังมันเอาใส่มันจะเอากุยแก้ว
เอ้า reconnect
นานเลยรอบเอา
โอ้ย
เออ
แล้วหลุด
เรียบร้อย
เรียบร้อยหลุด
มาแล้วครับคุณผู้ชมฮะและ <laughs> ในคลิปเนี่ยมันตัดแป๊บเดียวครับแต่ชีวิตจริงเนี่ยชั่วโมงฝ่า
ฮะ อ่า ดูแข่งจบไปรอบ
นานเกินครับน้องๆแต่ว่าไม่เป็นไรครับเรามาต่อกันได้แล้วนะครับสำหรับแมตช์หยุดโลกกันในวันนี้ก็คือพอเล่นแมตช์วันนี้เนี่ยโลกนี่หยุดหมุนกันเลยทีเดียวเพราะมันเป็นแมตช์หยุดโลกครับผม
อ่า
เป็นไง
อืมไงยิ่งใหญ่อลังการ
เสียงเชียร์เมื่อกี้ <laughs> โอเคฮะมาแล้วครับคุณผู้ชมเหลือ3คนครับเดี๋ยวผมจะให้สัญญาณนะฮะวันนี้เราจะมาเป็นคุณผู้ชมเป็นธรรมการมาเลย5 4 3 2หันหลัง5 4 3 2 1ตอนนี้นะครับมะเขือก็มาเข้ามาในมุมของฝั่งนี้แล้วพยายามที่จะบีบไปหาพิกแมนแล้วก็พิกแมนโดนไปก่อนครับปั๊มยากลับมาตอนนี้ยังไงพิกแมนตอนนี้โดนถาถมหนักสันติภาพนี่สบายเลยฮะแต่สันติภาพพยายามปาระเบิดไปที่มุมของมะเขือแต่มะเขือครับมะเขือปั๊มยาแล้วอันที่1พิกแมนน่าจะอันที่3นะครับ
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
DX อันที่4เรียบร้อยครับได้ถูกใช้ไปสันติภาพยังไงครับยังหวะนี้สันติภาพ
เอาไอ้ปาโลใส่ตัวเอง
ได้อยู่ ตรงกลางเรียบร้อยครับสันติภาพและมะเขือก็เลือดครึ่งหนึ่งมะเขือใช้ DX อันที่2นะครับสันติภาพตอนนี้ครึ่งหลอดยังไงจะตายหรือไม่ฮะสันติภาพอยู่ตรงกลางพิกแมนครับมะเขือมาเล็ดทานตะวันมึงเป็นใครวะอ๋อมะเขือ
โดเด้
เขียนทั้งภาคงงตอนนี้บีบใส่แล้วครับสันติภาพลาบก้อยบีบแล้วตอนนี้สันติภาพบีบแล้วฮะแหมคนดูเลือดต้องเรียบร้อยครับมีคนตายครับ
อุ้ย โอ้ โห
เรียบร้อย
ไอ้ลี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 
สันติภาพ
ลีลีลี
ลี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 
สันติภาพครับโดนนะคุณผู้ชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับมาถึงแล้วนะครับในแมตช์โลกหยุดหมุนกันอีกครั้งหนึ่งตอนนี้มะเขือเอ็กกับเมล็ดทานตะวันนะฮะพิกแมนนะครับ 1-1 กันครับเพื่อหาผู้ชนะกันในยกนี้
แล้ววิ่ง
ปลาแฟดแล้ววิ่ง
หันหลังหันหลังตามกติกาหันหลังหันหลัง
มันเตรียมกันแล้วว่ะ มันเตรียมกันแล้วว่ะไอ้พวกนี้
เอาดิดับบี้ดับบี้
5 4โอ้ย
อ้าวไอ้
มองไม่เห็นแล้วตอนนี้พยายามที่จะแยกย้ายกันไปคนละฝั่งนะครับมะเขือนี่ก็เข้ามุมช่ำของตัวเองไปที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ยังไงฮะจะมีใครบีบมุมหรือไม่ครับและทันวันโอ้โหปลาย้อยครับค่อนข้างแม่นแต่ว่าไม่โดนครับค่อนข้างแม่นแต่ว่าไม่โดนมะเขือรู้สึกมะเขือว่าโดนระเบิดตัวเองหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ตอนนี้มะเขือ
โอ้ยโอ้ย
ปั๊มยาขึ้นมาแล้วครับ
ความยาวมาละ
เรียบร้อยฮะเมล็ดทานตะวันก็ตอนนี้จะดูอยู่ว่าใครจะเป็นฝ่ายบีบใคร
โอ้โหโอ้โหผมว่ามันเป็นแผนของพวกนี้ว่ะ
พิกแมนครับ ก็ยังไม่บีบมุมแต่อย่างใดฮะแต่ว่ามะเขือนี่โอ้โห aggressive เลยทีเดียวครับใส่ฮะวิ่งใส่แล้ว วิ่งใส่แล้ววันนี้ยังไงจังหวะนี้ยังไง มะเขือเอ็กถอยกลับมาพลิกแม่โอ้โหเชื่อมะเขือมันปาระเบิดแม่นจังวะ
โอ้โห
ไอ้สงกรานต์ปาโป่งแล้วโอ้โอ้โอ้
มัน ปาแม่นจริงนะมะเขือ
กรรมการกรรมการ
ว่าไง
ปั๊มปั๊มปั๊มให้หน่อยเลือดตกไป
แป๊บนึงคูดาวอยู่กูก็ปั๊มใส่ตัวเองเหมือนกัน
<laughs> เอาเหรอ
พิกแมนตอนนี้ไม่รู้ใช้แผนอะไรครับผม
นี่ไง
โอ้โห
นี่ไง
แถวบ้านนี่เรียกตั้ง
นี่ไง
เรียบร้อย
นี่ไง
ตั้งป้อมไอ้เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหมันทำได้ยังไงวะเนี่ยขอ
มันตั้งป้อม
นี่ไง
สัมภาษณ์หน่อยครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
ครับ
แผนที่คุณใช้นี่ชื่อแผนว่าอะไรครับในการเอาชนะในครั้งนี้ได้ครับ
มันตั้งป้อมมันตั้งป้อม
คุณอยู่ในเนี้ยระเบิดไม่โดนคุณหรอกคุณเชื่อผมถ้ามันไม่ปา
เอ้ย จริงเลย
ใช่เหรอ
ลงอ่ะ
เอ้ย
ใช่เหรอไม่โดนเหรอ
แต่ถ้ามันหย่อน
เอาลองปาดูดิ
เฮ้ยเดี๋ยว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 ขอลองขอลองขอลอง
ลง
อ่ะคุณเข้าข้างในคุณเข้าข้างในอ่ะคุณปา
ไม่โดนก็เหี้ยอะไร
แผนมันชื่อว่าบาลูดาน
เลือดเลย20โอเคครับคุณผู้ชมครับวันนี้กิจกรรมสนุกสนุกนะครับในการปาระเบิดยามว่างของพวกเราก็เป็นมติเอกฉันท์นะครับแซมดอสันแล้วก็พิกแมนก็ชื่อแซมเหมือนกันได้ชนะกันไปคนละยกนะครับคุณผู้ชม
เอ้า
ยังไงก็ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิป
ก้าวคือเพื่ออะไรอ่ะ
Infestation NewZ นะฮะเดี๋ยวเราจะทำคลิปมากันเรื่อยๆตลอดช่วงนะฮะยังไงถ้าใครติดตามอยู่อย่าลืมกด Subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าพันหน้าสำหรับวันนี้ผมสตีฟล็อกแปดและทีมงานลาไปแล้วครับสวัสดีครับจุ๊บ บ๊ายบาย